หลังจากที่เต๋าทีวีพูลพิธีกรชื่อดังออกมาโพสต์ว่ามีพิธีกรชื่อดังสองพยางค์ถูกปลดฟ้าผ่า ทำเอาเหล่าโซเชียลคิดไปต่างๆนานาว่าอาจจะเป็นพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยของเราหรือเปล่า งานนี้พี่หนุ่มของเราไม่รอช้าโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า อะไรอะไรก็ตรูสินะ ไม่คิดว่าเป็นไอ้ป๋องบ้างเหรอ มันชื่อกพลนะ อยู่ดีๆก็ตกงานว่างั้น ผู้ใหญ่ไม่รักซะงั้น งานนี้ทำเอาแฟนๆเม้นขำๆกันกระจายกันเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับเพจไหนที่ต้องการเรียกยอดวิวยอดไลค์ก็ต้องหาข้อมูลกันดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะพาดพิงใคร เดี๋ยวจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทแล้วจะยุ่งกันไปใหญ่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ข่าวต่อไปจะเป็นยังไง เรามาติดตามลุ้นกันค่ะ สวัสดีค่ะ